สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่ต้นในห้องลับแห่งนี้ เราได้พาคุณเดินทางผ่านบรรยากาศของเสียงที่เงียบที่สุด ได้สัมผัสถ้อยคำที่ไม่ต้องตะโกน แต่สั่นสะเทือนหัวใจได้ลึกที่สุด The Hidden Room ห้องลับนี้ไม่มีประตู แท้จริงแล้วเพราะมันอยู่ในใจของคุณเอง เป็นที่ซึ่งเราได้หยุดฟังเสียงของพระเจ้า ฟังความจริงแท้ที่ค่อยๆปลดปล่อยความหวังใหม่ และในตอนนี้ เมื่อเสียงกระซิบในใจเริ่มชัดเจน เราขอเชิญคุณก้าวต่อไปสู่การเดินทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในโลกของพระคัมภีร์ เรื่องราวที่พระเจ้าทรงเขียนด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เพื่อหัวใจของคุณ ติดตามการเดินทางครั้งใหม่ ในซีรีส์ชุดใหม่ของ Yahna ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ที่นั่นเราเดินไปด้วยกันทีละก้าวทีละบท ทีละลมหายใจ เพื่อค้นพบความหมายแท้ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวที่พระเจ้าทรงเขียนไว้สำหรับชีวิตคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปพร้อมกัน ในเส้นทางถัดไปของเรา แล้วพบกันนะคะ